พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มารู้จักกับไม้โชว์ใบอีกชนิดหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งนั่นคือต้นเขียวหมื่นปีนะครับ เป็นต้นไม้มงคล เป็นทั้งสมุนไพรและพืชด้วยนะครับ ต้นเขียวหมื่นปีเป็นต้นไม้ที่ได้รับความนิยมในการปลูกมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วนะครับ เนื่องจากต้นไม้ประเภทนี้เป็นไม้มงคลอีกประเภทจากประเทศจีน ไม่เป็นเพียงไม้มงคลเท่านั้นนะครับ แต่ต้นไม้ประเภทนี้ยังถือว่าเป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยานะครับ ทั้งยังมีการนำมาใช้อย่างแพร่หลาย ต้นเขียวหมื่นปีเป็นพืชสมุนไพรที่ปลูกไว้ประจำบ้านตั้งแต่อดีต เพื่อนำมารักษาในยามที่เราไม่สบาย เป็นต้นสมุนไพรที่ดูแลง่ายนะครับ ดูแลไม่ยากเลย ต้นเขียวหมื่นปีมีชื่ออีกเยอะแยะเลยนะครับ แต่เขาจะเรียกกันในแต่ละท้องถิ่นนะครับ ได้แก่บ้วนนีแช หรือมะเขือพ่อค้า หรือว่าว่านขันหมาก และแก้วกาญจนา โดยแต่ละท้องถิ่นจะเรียกเจ้าชื่อต้นเขียวหมื่นปีแตกต่างกันออกไปตามความเคยชินนะครับ เชื่อว่าน่าจะมีถิ่นกำเนิดมาจากจีนหรือไม่ก็ประเทศแอฟริกานะครับ หากเราดูแลต้นไม้ดีๆ อาจจะมีความสูงถึง สอง เมตรได้เลยทีเดียวนะครับ มีสรรพคุณทางยาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ใช้ส่วนไหนของต้นหมื่นปีทำสมุนไพรได้บ้าง เขาบอกว่าเอามาคั้นนะครับ น้ำคั้นจากต้นเขียวหมื่นปีเนี่ยจะช่วยผู้ป่วยโรคข้อเข่าอักเสบให้อาการดีขึ้น กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในร่างกาย ลดความเครียด ลดความดันโลหิต ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย เหมาะสำหรับการดื่มเพื่อสุขภาพเป็นสมุนไพรชั้นดีสำหรับระบบระบบเลือดนะครับ ใบนะครับ หากเรานำใบมาบดเนี่ยจะมีสรรพคุณทางยาช่วยรักษาอาการอักเสบร่างกายภายในภายนอกช่วยให้แผลสดหายเร็วยิ่งขึ้น โอ้สรรพคุณเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เบื้องต้นผมมาแนะนำเฉยๆนะครับ ว่านี่คือเจ้าต้นเขียวหมื่นปีมีสรรพคุณเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ลองหามาปลูกกันดูนะครับ ชอบแดดรำไรนะ ไม่เอาแดดจัดนะครับรดน้ำวันละสองครั้งนะครับ ชอบน้ำก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับทำสวนบลาแม่ฉันทำสวนนะครับ อันนี้คือเจ้าต้นเขียวหมื่นปีครับผม ลองหามาปลูกกันดูครับ สวัสดีครับ